ชายหนุ่มคนหนึ่งเมื่อเสียชีวิตแล้ว วิญญาณได้ล่องลอยไปยังสถานที่แห่งหนึ่ง ขณะที่กำลังจะเข้าประตู คนเฝ้าประตูได้ถามว่า เจ้าชอบกินหรือเปล่า ที่นี่มีแต่ของกินที่วิเศษที่สุด เจ้าอ่ะชอบนอนหรือเปล่า ที่นี่จะนอนนานแค่ไหนก็ได้ ไม่มีใครรบกวน เจ้าชอบเล่นสนุกไหม ที่นี่มีของเล่นทุกอย่างให้เลือกสรร เจ้าเบื่อทำงานใช่ไหม ที่นี่รับรองว่าไม่ต้องทำอะไร แล้วก็ไม่มีใครมาบังคับเจ้าด้วยวิญญาณชายหนุ่มคนนั้นรู้สึกดีใจที่ได้อยู่ที่นี่และคิดว่าที่นี่ดีจัง กินอิ่มแล้วก็นอน นอนพอแล้วก็ไปเล่น เล่นไปกินไปไม่ต้องทำงานอะไรเลย เวลาผ่านไปสามเดือนเขาเริ่มรู้สึกเบื่อ จึงเดินเข้าไปหาคนเฝ้าประตูแล้วถามว่าข้าใช้ชีวิตทุกวันอย่างนี้ไม่เห็นจะดีตรงไหน เล่นมากเกินไปก็ไม่เห็นสนุกเท่าไหร่ กินอิ่มเกินไปก็มีแต่จะอ้วนขึ้นเรื่อยๆ นอนมากเกินไปก็ทำให้ตัวข้ารู้สึกเฉื่อยชา ท่านมีงานหรือมีอะไรให้ข้าทำหน่อยได้ไหม ขอโทษจริงๆ ที่นี่ไม่มีอะไรให้ท่านทำเลย คนเฝ้าประตูตอบ วิญญาณชายหนุ่มเดินผิดหวังกลับไป เวลาผ่านไปอีกสามเดือน วิญญาณนั้นทนไม่ได้แล้วจริงๆ จึงเดินไปหาคนเฝ้าประตูอีกครั้งและพูดว่า ได้โปรดเถอะข้าทนอยู่แบบนี้ไม่ไหวแล้ว ถ้าหากท่านไม่มีอะไรให้ข้าทำเลยข้ายอมตกนรกดีกว่า คนเฝ้าประตูบอกว่าฮะว่าไงนะ เจ้านึกว่าที่นี่เป็นสวรรค์งั้นหรอ ที่ที่เจ้าอยู่เนี่ยเราเรียกว่านรก ที่นี่มันทำให้เจ้าไม่ต้องใช้ความคิด ไม่ต้องสร้างสรรค์ ไม่ต้องมีอนาคต ค่อยๆหมดความหมาย และจากไปอย่างไร้ค่า การทรมานอย่างนี้คือการทรมานทางใจ ที่เจ้าวาดภาพนรกที่ต้องปีนต้นงิ้ว หรือที่ต้องลงกระทะทองแดงนั่นน่ะ เป็นการทรมานทางกายก็แค่นั้นเอง